หมกม่อนน้อยหมกม่อนน้อยนี่กินได้เด้นี่เนาะ โอ้อันซ่อนเข่าเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย นี่ มันซ่อนเข่ามีสาป่าพร้อม ว่ามันไข่ไข่หอยบ่นั่น นั่นไข่หอยเชอรี่เพิ่นเลี้ยงหอย นี่ไข่หอยเชอรี่พี่น้องเอ้ย นี่มือใหม่นี่ ไข่หอยจ้าไข่หอย นี่ อยู่ใหม่ตอดำๆนี่ ชมบรรยากาศค่ะบรรยากาศทุ่งนาหน้าดำเอาได้นี่ ดำเอาดำเอา หน้าเพิ่นดำเอาได้นี่เนาะ ว่าเป็นหน้าวานได้นี่ อันนี้คือเป็นกอเป็นกออยู่ อันนี้ต้นขี้เหล็กพี่น้องเอ้ยอยากแกงขี้เหล็กก็เก็บเอา ต้นม่อน หมากมอนบรี่หมากม่อนน้อย ชมทุ่งนาจ้ะชมทุ่งนา มะขาม ต้นมะขามป้อม แต่ว่าท่านเป็นหน่วย ขามป้อมต้นมะขามป้อมต้นมะกรูด ในใบมะกรูด ผักกระโดนโอ้ไข่มดแดง ห้างมดแดง มันตะไคร่ตรงเถอะ เทียงหน้าพี่น้องเอ้ย ให้หน้าให้หน้าเขากับเขียวงาม อันนี้ต้นยังต้นสะเดา โอ้ต้นมะกอก คุณเพิ่นปลูกบักพร้าว ปลูกบักขามหวานน้ำพันแท่หน้า ปลูกบักพร้าวน้ำพันแท่หน้า ส่วนเด้เขาหน้าปังเขาหน้าปัง น้ำเต็มให้หน้า โอ้ยเขาเขียวงามคักพี่น้องเอ้ย ตอนซ่อนหน้าเพิ่นเด้ พุ่น ทั้งพุ่นกับปลูกข้าวโพดเดี๋ยวเห็นอยู่ไกลๆพุ่น ปลูกข้าวโพด นี่มองนี้เพิ่น ถมทีขึ้นเพิ่นสิสร้างเฮือนอยู่นี่ สิมาอยู่หน้าได้บัด เดี๋ยวนี้คนก็ย้ายมาอยู่หน้าเบิดแล้วล่ะพี่น้องเห็นบ่ มีแต่บ้านคน หมกม่วงกระโดก เขียวคักเขียวแน่พี่น้องเลยเขียว เขียวเป็นเขียว ไม้หน้าเพิ่น ข้าวนาปลังค่ะข้าวนาปลังพิกัดอยู่ที่ บ้านโคกเที่ยงอำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีค่ะพี่น้อง ประดมมายามพี่น้องมายามพี่ยามน้อง มายามพี่น้องมาเอาบักขามป้อม มันซ่อนหน้าเพิ่น เขาหน้าปังเขาหน้าปังงามกำลัง กำลังออกห่วงพี่น้องกำลังออกห่วง อันนี้ธงของอีกเจ้าหนึ่ง อันนี้ของพี่น้องนี่ประมาณ จักไฮนี่ ประมาณสิบห้าไฮสิบห้าไร่ประมาณนี้แหละค่ะ ชมบรรยากาศไปด้วยค่ะพี่น้องบรรยากาศทงไฮทงหน้า